นี่ครับผม ดีแห้งนะครับผม ฝนมาแล้ว <laughs> หนีก่อนหนีก่อน มาเข้าในก่อนพ่อใหญ่มาแน่เลย แท้เลยล่ะของแท้นี่แหละ <laughs> โอ้ยหนักเลยครับ เอฟ ซี งานนี้ เด็กๆอยู่ในอุโมงค์ ทำไงฝนมา อืม ใช่ครับ เดี๋ยวทำรางน้ำหมด ไม่งั้นแบบนี้มันไม่ได้ ทำรางน้ำเก็บหมด ใช่ครับไอ้แบบนี้ไม่อยู่ไม่ใช่ หนักแล้วครับผมหนักหนักหนัก แต่เด็กๆปลอดภัยนะครับ เด็กๆปลอดภัยแล้ว อืม โอ้ทั้งลมทั้งฝนครับ ลมเนาะ ลมเอาไปหมดแล้ว ลมเอาไปกินหมดแล้ว นี่น่าจะตกไว้นักอะ แต่ว่าลมพาไปกินแล้วไปกับลมหมดแล้ว คิดดูแต่ลม เก้าอี้ มานี่เลยจากเก้าอี้อยู่ตรงนี้นะครับพี่ ดู ลมแรงครับ โอ้โห โอ้ ก็ด้านในไปใหญ่ ไม่ไหวไม่ไหวเห็นไหมถึงหมดผมบอกว่าถึงหมดเลย ลม ลม พ่อใหญ่เข้าแอบในบ้านเลยครับผม ลม มันน่าจะตกไว้นักกับผม เอฟ ซี แต่ว่าลมนะครับ ลมพาไปหมดเลย อืม เอออยู่นี่แหละดีๆไม่ได้ เออ เข้าใจไหม ฝนมันตก เอากับเด็กๆปลอดภัยแล้ว ไปนู่นมาแล้วครับ เอฟ ซี พายุเข้าครับพายุเข้า มา มา <laughs> ลม <laughs> บอบอ ตำตาได้ฝืนกายกับพวกมันนี่ สูบอายพ้นอีกเรียบร้อยละ เสร็จปัด <laughs> เสร็จปัด <laughs> น่าจะตกกันนักกับผม เอฟ ซี แต่ว่าลมนะครับ ลมป่าไปฝั่งโน้นหมดแล้วนะครับ ลมแรงมากๆครับ รีไฟกันครับ ทางดีดี ทางเจ็ดกุมารทาง ปูทางเรา รีไฟกันหัวตัวมาแล้วทางนู้นสว่างแล้วนะครับ ดูกับหน้าตกมันแบบ แต่ว่าลม รีบวิ่งมาเด็กๆก่อนเลยครับผมจ่าเพียงอ่าไม่ถึงห้านาทีเรียบร้อยครับทางลมทางฝนมาตุ้มเลยครับ แต่ดีว่าลมมากกว่ากับป่าไปหมดครับ อืม อืมสว่างแล้วเห็นไหมครับ เอฟ ซี อืมเห็นไหมครับ ทำไมเพราะลมช่วยเรียบร้อยครับผม ไม่ต้องห่วงว่าตกหนักแน่นี่ลมเห็นไหมครับ อืม สว่างแล้วพอมาจากด้านล่างนะครับ เอาชีวิตเด็กๆก่อนอย่าให้เขาหนาวนะครับ รีบมาคลุม คนกายไม่เป็นไรครับ <laughs> นี่ลูกเดียวกินยาอัดยาไปสองวันแล้วครับ เมื่อวานก็ไม่ได้ใต้คลิปดีครับผมกินยาไปแล้วห่วงนอนกับปวดหัวมันเหมือนตำตาจะคลายนะครับพอวันนี้ตำตาฟื้นขึ้นมา เอาเหลากับผม ละอองฝนนี่แหละครับตัวดี อืม แต่เด็กๆเนาะก็เขาก็ไม่รู้จะหนีไปอยู่ไหนครับ <laughs> ดูดูลูกสาวบาโทษ <laughs> สุกอยู่มุมอยู่ <laughs> เห็นไหมครับ หมดฤทธิ์ร้องครับพวกมันนี่ หมดฤทธิ์แบ้เลย เรียบร้อยครับลมป่าเกลียงแล้วสงบแล้ว อืม อืม มัน เด็กๆยังอยู่ไม่เป็นสัดเป็นส่วนนะครับลูกมาเจ็ดประจันบ้านเรานะครับผมนะ ก็เลยตรงเนี้ย ต้องเหนื่อยต้องวิ่งปล้ำอยู่แบบนี้แหละครับผม อืม เราไม่คลุมไม่ได้ให้เขาก็ตากฝนเปียกฝนหมดครับผมสงสารก็ไม่ได้ครับ แต่มาโตไม่เป็นไรครับผมปล่อยให้เขาไปห้ามุมสงบสงบมุมดีกว่า <laughs> ไม่ถูกคนเขารู้จักนะเขาหาเองได้เนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม ดูดูเด็กๆก่อนนะครับผมนะ น่าจะปลอดภัยแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ นะครับ ฝากติดตามจองลุงเดียด้วยครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ พนาพระวันโน่นบุญรอดบุญรอดฉลาดครับผมโน่น เห็นไหมก็มาโตแล้วครับก็แอบไปอยู่ใต้ตึกได้นะ เพราะว่าเห็นไหมครับใต้ตึกมันจะไม่ถูกคน อ่านู่น เอฟ ซี นาน อ่าได้กินแล้วออกจากใต้ตึกแล้วเขามาโตแล้วนะครับไม่น่ากลัว ก็ช่วยเหลือตัวเองได้เนาะ เรียบร้อยครับ เอฟ ซี สงบ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม